สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ไอเดียประสบการณ์การทำบอนสีให้โตเร็วนะครับผมถ้าท่านใดมีบอนสีที่ลงหัวนะครับ เราบ่จำเป็นต้องผ่านะครับผมท่านถ้าอยากให้บอนโตเร็ว เรานำหัวมาวางแบบนี้นะครับผมนี่ผมจะใช้เป็นกระบะนะครับที่กำลังงอกก็มีนะครับผม แล้วก็มาวางหัวไว้แล้วก็โรยดินกบนะครับผม เห็นไหมครับ งอกขึ้นมาจะโตแบบนี้เลยนะครับผม นี่อันนี้ นำมาให้เบิ่งเพื่อเป็นไอเดียนะครับ เพราะว่าถ้าบางคน ออลองผ่าดูนะครับผมอาจจะชิ้นผ่านั้นเน่านะครับผม อันนี้ก็ทำแบบวิธีง่ายๆนะครับผมมา ให้ชมก่อนที่ผมจะแยก กระถางแบบนี้นะครับผมถ้าใส่กระถางแบบนี้แล้วนะครับผมต้นเขาจะโตเร็วมากๆเลยนะครับผมเห็นไหมครับ ใบเพิ่นงอกขึ้นมาปุ๊บ ใบเท่าฝ่ามือเลยนะครับผม นี่ ส่วนที่ ต้นอื่นๆนะครับที่งอกก่อนหน้านี้นะครับผมเริ่ม โตไล่ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งดินนะครับผมส่วนประกอบส่วนผสมที่ ทำให้กัดสีสวยแบบนี้นะครับ ดินที่ผมผสมนั่นจะ เอามารวมกันแบบนี้นะครับผมเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับยังบริตักน้ำออกนะครับผมส่วนผสมหลักๆก็คือใบมะขามหกถังนะครับผมที่เป็นถังใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีหน้าดินอยู่หกถังนะครับแล้วก็จะมีปุ๋ยคอก ประมาณสามถังนะครับผมที่ผมนำมา ผสมไว้นะครับ นี่ครับส่วนที่เหลือที่ผมไปขุดมานะครับผม นี่จะเป็นพวกใบไม้เก่านะครับผมที่หมักหมมมาเป็นปีแล้วนะครับเปื่อยยุ่ยแล้วนะครับแต่นี้ยังบกกองพวกกิ่งไม้ออกนะครับผม เดี๋ยวพาไปชม ดูใบมะขามนะครับผมว่าควรเลือกส่วนไหนมาใช้นะครับ นี่คือใบมะขามนะครับผมที่ร่วงลงมานะครับส่วนที่ ยังโบย่อยตรงนี้นะครับผมเราเอาไปหมักไว้ก่อนนะครับผม ส่วนที่ผมใช้นะครับผมจะกวาดพวกนี้ออกให้หมดเลยนะครับผมทุกท่าน นี่กวาดทางหน้าออกแล้วก็ อาจจะเลือกเอาส่วนที่อยู่ข้างล่างนู้นนะครับผม พอเรากวาดออกนะครับผมเราจะเห็นว่าใบมะขามนั้นเพิ่นมีการย่อยสลายแล้วนะครับผมเราเอาส่วนนี้นะครับผมไปใช้เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับผมที่เคยมีคนมาปรึกษาผมนะครับผมว่า ใช้ใบมะขามแล้ว ทำให้บอนชะงักและกะ ลงหัวไปนะครับผมเนื่องจากใบมะขามนั้นเพิ่นมีกรดนะครับผมเนาะต้องผ่านการหมักซะก่อนนะครับผมถ้าท่านที่จะนำไปใช้เลยนะครับผมจงเลือกเอาตรงที่เป็นดินแบบนี้นะครับอันนี้แชร์ไปได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ ชอบปลูกบอนสีนะครับผมเนาะแชร์ไปให้เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ ส่วนหน้าดินนะครับผมผมมากวาดเอาตรงนี้นะครับผมปรากฏว่า เมื่อคืนวันก่อนนะครับฝนตกนะครับผมทำให้บ่เห็นร่องรอยแล้วนะครับผมท่านนี่ครับ จะกวาดเอาบางๆนะครับผมเนาะเป็นบริเวณ แถวคลองแถวบ้านนะครับ แต่ถ้าใครมีใบก้ามปูหมักนะครับผมสามารถที่จะนำมาผสมกับปุ๋ยคอกต่างๆนะครับผมนำมา ใช้ประมาณนี้ก็ได้นะครับผมท่านอันนี้เป็นทางเลือกนึงนะครับผมสำหรับท่านใดที่มีวัสดุชนิดใดก็สามารถที่จะใช้ทดแทนกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวไปแยกต้นไม้เพื่อ ปลูกลงกระถางแบบนี้ก่อนนะครับผมขอขอบคุณทุกท่าน ที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจเจอกันคลิปหน้าถ้ามีความรู้สาระใดๆจะมาลงให้ชมเรื่อยๆสวัสดีครับ